รองท็อป MU-X body ใหม่ สองพันยี่สิบหก ค่ะ ราคาค่าตัวคันสีขาวมุกด้านหลังโซเลนนะคะ หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นหกพัน บาทสำหรับ MU-X Ultimate นะคะ เป็นรุ่นที่ภายใน Luxury มาก ๆ ใครที่อยากได้รถครอบครัวนะคะ แต่ว่าอยากได้ข้างในนะคะ เป็นสไตล์ Luxury หรือว่าถ้าอยากสปอร์ตไป อาร์ เอส ได้เลยคือตัวท็อปนะคะ บอกเลยว่าคันนี้มีเจ้าของแล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าสเลซื้อสดนะคะ คุณแจ๋วซื้อสดจบๆเลยแล้วเดี๋ยวเช้านี้เราจะไปส่งมอบลูกค้าแล้ว ด้วยความที่มันเป็นงานด่วน ขออนุญาตรีวิวสักหน่อยหนึ่งนะคะ ว่าคันนี้ body เขาให้อะไรยังไงมาบ้างค่ะ เริ่มจากในส่วนของตัวไฟหน้าเลยนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ดีไซน์ใหม่นะ มี Follow Me Home มาแล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ค่ะไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะคะ เซ็นเซอร์รอบคันด้านหน้านะคะ ชายล่างเป็นดำเงาให้แบบนี้นะคะ เป็นในส่วนของตัวเอ่อวัสดุคล้ายๆ piano black เลยกระจังหน้าดีไซน์นี้ยังคงคอนเซ็ปต์เดิมนะคะยี่สิบห้ากับยี่สิบหกเนี่ยคือ body เขาเหมือนกันเลยนะคะ แต่ว่าเรามีฟังก์ชันเพิ่มเติมภายในมาให้ด้วยนะคะ ตัวงานล้อไม่ซ้ำรุ่นไหนเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ Ultimate เป็น two-tone alloy ให้แบบนี้นะคะ ตัดดำตัดเงาให้แบบนี้เลยนะคะอย่างที่บอกว่าเน้นความเป็น luxury นะคะ แต่ถ้าชอบสปอร์ตไป อาร์ เอส เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวงานยาง สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นะคะสำหรับตัวนี้นะคะล้อแม็กขอบ ยี่สิบ ค่ะ ตัวไฟเลี้ยวนะคะ บิวมาในส่วนของตัวรถเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ไฟเลี้ยวก็อยู่ด้านข้างตัวรถแบบนี้เลย ด้านบนเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะที่เห็นเลยลูกค้าค่ะก็จะมีในส่วนของตัวราวหลังคานะคะ เป็นแบบนี้มาให้แล้วนะซึ่งถ้าเป็นตัวเริ่มต้นเนี่ยจะไม่มีแต่ว่าตัวเนี้ยมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้สไลด์ติดกันสาดให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วเพราะว่าเตรียมจะส่งมอบแล้วเนาะประตูค่ะเป็นประตู keyless นะคะตัวนี้เลยให้ดูกุญแจรถของรุ่นนี้สักนิดหนึ่งนะคะนี่ค่ะ หน้าตากุญแจของเจ้า Ultimate นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวกุญแจแบบนี้นะคะ สามารถเปิดปิดนะคะ แล้วก็สตาร์ทรถจากข้างนอกได้ด้วยนะคะ แล้วก็เปิดฝาท้ายจากกุญแจได้ด้วยนะสามารถเปิดออกมาเป็น กุญแจสำรองด้านในอีกทีหนึ่งได้ด้วยแบบนี้ค่ะ นี่เลยนะคะ นี่คือกุญแจของเจ้า Ultimate นะคะ เหมือนกับตัว อาร์ เอส ตัวท็อปของเราเลยค่ะ มาดูภายในกันสักนิดนึงคุณค่ะก่อนที่จะไปดูรอบๆคันเพิ่มเติมนะคะ ให้ดูภายในก่อนเลยภายในอย่างที่บอกว่าคงความ luxury มากๆนะคะ เป็นสี Truffle Brown แบบนี้ สีน้ำตาล Truffle Brown เบาะเป็นปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ก็อย่างที่บอกเป็นตัว Ultimate แล้วเนาะ และนี่เลยค่ะ เอ ดี เอ เอส นะคะ เรามีมาให้เรียบร้อยเลยพวงมาลัย Paddle Shift มาให้และที่สำคัญรุ่นนี้นะคะพวงมาลัยนะคะเป็นไฟฟ้าแล้วพวงมาลัยเบามากแบบนี้เลยคุณลูกค้าค่ะอ่าที่ค่ะเห็นไหมคะกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาลูกค้าค่ะ ถ้าอยากได้นะคะ ก็ สามร้อยหกสิบ องศา มีมาให้ตั้งแต่รุ่น Ultimate แล้วนะคะ ไม่ต้องไปถึง อาร์ เอส ก็มีแล้วนะคะ เผื่อใครจะชอบแนวแบบ Luxury แต่ว่าอยากได้ฟังก์ชันที่ครบครันก็แนะนำเป็น Ultimate เลยนะคะ กล้องระบบคู่หน้า เอ ดี เอ เอส อัจฉริยะเรามีมาให้ตัวช่วยเบรกต่างๆ หน้าจอขนาด เก้า นิ้วค่ะ Air Auto แยกอิสระความเย็นเป็น Dual Zone แล้วนะคะ เกียร์ออโต้ค่ะเบรกมือเบรกมือไฟฟ้ามาครบเลยนะคะ ตัวลงทางลาดชันตัวช่วยเบรกระบบ เอ ดี เอ เอส ต่างๆ ระบบความปลอดภัยเราให้มาครบแน่นๆเลย Paddle Shift ที่พวงมาลัยนะคะ มาแล้วเรียบร้อยค่ะ cruise control ล็อกความเร็วนะคะตัวนี้นะคะ สามารถขับตามคันหน้าได้จนถึงจุดหยุดนิ่งก็คือมีมาให้หมดเลย ฟังก์ชันครบครันมากจริงๆสำหรับรุ่นนี้นะคะ ที่สำคัญข้างล่างเลยค่ะ ตัวพรมนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำนะตัวเล็กก็จัดการให้เป็นดำได้ดำแบบนี้ และอีกหนึ่งไฮไลท์ตรงนี้เลยค่ะ Ambient Light รุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นออกแนวเป็นสีขาวๆแบบนี้คงความ luxury เนาะถ้าเป็นในส่วนของตัว อาร์ เอส ตัวท็อปเนี่ยมันเป็นสปอร์ตเนาะมันจะเป็นสีแดงนะคะ วัสดุตรงนี้นะคะจะเห็นเลยว่ามันดูหรูหรามากจริงๆ กระจกเป็นระบบไฟฟ้านะคะ เปิดปิดไฟฟ้า หมุนปรับไฟฟ้าแล้วนะคะ ตรงนี้เนาะอ่ะดีไซน์ต่างๆเห็นไหมคะ มีลูกเล่นตัดสีกันเนี่ยเป็นเอ่อโครเมียม เป็นดำ piano black ตัดสีออกมามีน้ำตาลอีกอ่ะโหหลาย two-tone มากๆตรงนี้นะคะ นี่เลยตอนนี้สเลก็คือพับเบาะยาวไว้ให้ลูกค้าเพื่อที่จะวางของได้นะคะ ถ้าไม่มีคนนั่งไม่มีผู้โดยสารนั่งจะวางของลูกค้าพับราบแบบนี้ได้นี่คือข้อดีของอีซูซุของเรานะคะ กว้างขวางมากๆ วางของได้เยอะมากๆนะคะอเนกประสงค์สุดๆเลยจะแคมปิ้งจะไปเที่ยวนะคะ ได้เลยหรือว่าจะเน้นนั่งอ่ะใช้สอยแบบนั่งก็สามารถพับเบาะขึ้นมาแบบนี้นะคะ ลูกค้าก็นั่งได้ถึง เจ็ด ที่นั่งเลยในรถคันนี้ ตรงกลางวางแก้วได้สี่ตำแหน่งด้านหน้าวางได้อีก หกตำแหน่งนะคะ แล้วก็ด้านหลังค่ะเดี๋ยวเลยพับด้านหลังเป็นระบบไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้กดแค่หนึ่งทีค่ะ เป็นระบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัว Step Sensor ด้วยนะคะคันนี้ถ้าลูกค้าถือของมาเยอะนะคะ แค่เดินเข้าแล้วเดินออกประตูก็จะเปิดให้เลย นี่เราปูพรมให้ลูกค้าแล้วนะผ้าคลุมรถเราให้ไปด้วย แล้วก็อุปกรณ์แม่แรงต่างๆอยู่ทางด้านนี้เลยนะคะ โอเค ตรงตรงนี้สามารถวางของเพิ่มเติมได้อีกด้วยนะจ๊ะคร่าวๆค่ะ นี่เวลาปิดลูกค้ากดตรงนี้ค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับบอดี้ทั้งคันหล่อมากๆค่ะ เห็นไหมคะว่าชายล่างของเขาก็จะมีมิติความตัดเล่นสีกันแบบนี้ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้อีก สี่ จุดเลยนะคะสำหรับด้านหลังนี่คือบอดี้ของ สองพันยี่สิบหก ตัวใหม่ล่าสุดนะคะ เอาละค่ะ เผื่อใครที่กำลังเล็งๆ มองๆ MU-X สักคันนึงอยากได้ฟังก์ชันครบๆ แต่ไม่ชอบทรงสปอร์ตนะคะ อยากได้เป็นเรียบหรูดูแพงแนะนำ Ultimate ได้เลยนะคะ ราคาค่าตัวคันสีขาวมุกหนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นหกพันบาท คันนี้ลูกค้ามีเจ้าของแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันที่บ้านลูกค้าค่ะ วันนี้ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยค่ะสนใจรุ่นไหนยังไงทักมาสอบถามสเลนะสเลค่ะรถอีซูซุป้ายแดงยินดีให้บริการค่ะ